ครับอันนี้เป็นวัดไทยนะครับอยู่โพนพิสัยนะครับ เหลืออีกประมาณสองเดือนกว่านะครับ พื้นที่ตรงนี้นะก็จะมีคนหลั่งไหลนะครับ มาดูบั้งไฟพญานาคนะเป็นตำนานของ บั้งไฟพญานาคหรือ พ่อพญานาคทุกพระองค์นะครับ อันนี้เป็นวัดไทยนะครับท่านผู้ชม นะฮะ อันนี้ข้างในที่จะเป็นถ้ำนะ ข้างในที่เป็น สีเขียวนี่ฮะเป็นตัวเนี่ยจะเป็นใต้องค์พ่อนี่นะฮะ จะเป็นถ้ำเนี่ยก็เข้าทางนี้ครับ เนี่ยครับเข้าด้านนี้ ตรงนี้ก็จะติดริมน้ำโขง อ่านะฮะริมน้ำโขงเลยเรียกเสาหลักเมืองนะ อันนี้จะแม่โขงเลยนี่ฮะทางขึ้นขององค์พระพญานาค นะครับอันนี้ลานพญานาคเบิกฟ้านะครับ เป็น พื้นที่กว้างอยู่ริมแม่น้ำโขงฮะตอนนี้น้ำโขงไหลแรงฮะน้ำโขงขึ้น นะครับ อันนี้บริเวณวัดไทย นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดู มีน้ำโขงกันดีกว่า น้ำโขงเยอะ อันนี้ก็ทำเป็นน้ำประปานะสูบไปใช้ นะ น้ำวัดต่างๆนะแต่น้ำแดงมากเลยก็ต้องไปกรองอีกทีหนึ่ง นะการกรองเป็นน้ำขี้เลนเลยนะฮะไหลมาดูขี้เลนที่ขึ้นมาที่ น้ำขึ้นเยอะเลยนะครับน้ำขึ้นถึงขั้นบันไดนี้เลย นะครับ น้ำไหลแรงด้วย นะตรงนี้แหละครับที่มี องค์พ่อพญานาคที่ว่ายน้ำเล่นเป็นประจำอยู่แล้วก็บั้งไฟพญานาคขึ้นบริเวณนี้แหละครับนี่ฮะ ที่คนเขาแห่กันมาดูนะครับ สถานที่ตรงนี้ตรงนู้นลานชมบั้งไฟพญานาคที่ทำขึ้นใหม่ นะของเทศบาลที่ทำรองรับคน มาดูบั้งไฟพญานาค นะครับท่านผู้ชมน้ำแม่โขงไหลแรงมากเลยน้ำขึ้น น้ำเยอะเลยนะครับ นี่ฮะด้านด้านดูมีด้านนี้สวยนะครับ เนี่ยหลวงพ่อใหญ่วัดไทยนะครับ ใครยังไม่เคยมาวัดไทยเนี่ยก็ใช้เส้นทางหลวงนะครับ เป็นมิตรภาพตรงมาเลยฮะตรงมาเรื่อยๆจนถึงหนองคายเลยแล้วก็มาเลี้ยวขวานะผ่านวัดโพชัยวัดหลวงพ่อพระไสยเนี่ยตรงมาเลาะริมโขงมาเรื่อยๆ ก็จะถึงอำเภอโพนพิสัยระยะทางหกประมาณหกสิบสี่กิโล นะครับ จากหนองคายมา น้ำไหลแรงมากเลยนะฮะ บรรยากาศดีด้วยนะฮะ มีเห็นกันชัดๆแล้วก็ไม่มีใครมาเกะกะสายตานะฮะไม่มีคนเยอะแยะไม่มีอะไรที่บังสายตา นะให้ผู้ชมเห็นกันชัดๆนะ นี่แม่น้ำโขงครับ อันนี้เป็นหน้าวัด เลยนะครับวัดไทย นะฮะบรรยากาศเป็นอย่างนี้ สวย ยาวไปถึงนู่นเลย แต่ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวนะครับ เป็นฝั่งลาว